สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้สิพาทุกคนเนาะครับมาตัดทุเรียนเนาะครับนี่เพราะว่าคุณลุงเพิ่นจะตัดทุเรียนมื้อนี้เนาะนี่ ตัวนี้ก็มีหน่วยสุกหน่วยหล่นเนาะ
ครับหล่นมาเลยนะ
นี่เนาะครับคุณลุงสวัสดีคร
ครับ <laughs> สัวัสดีครับ
บ ครับแนะนำตัวหน่อยครับอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมลุงเสมียนสิงหกสิทธิ์นะครับอยู่บ้านโคกลำดวนตำบลหนองเหล็กอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
ครับ
ครับผม
ไอ้วันนี้จะตัดทุเรียนบ่ลุง
ครับผมว่าวันนี้ก็จะตัด โละทั้งหมดเลยครับวันนี้ ครับผม
เพราะว่ามันแก่จัดแล้วบ่
ก็แก่นะครับแก่มากแล้ว
อ๋อ
พอเรา มันร้อยเป็นร้อยวันแล้วนะครับ
ครับ
ครับมันเต็มที่แล้ว
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เราถึงจะตัดได้
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 85-90 นะครับ
ครับ
90%
อ๋อ
ได้ครับ
ตัดออกหมดเลยวันนี้
ตัดออกหมดครับ
แล้วถ้ามีคนอยากได้สั่งจอง
ก็ สั่งอ๋อก็เข้ามาได้เลยครับ
เข้ามาที่สวนได้บ่
ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วย
วันนี้นะ
ครับ
<laughs>
คือถ้าจะมาเอาวันนี้ก็ได้ครับ
ครับ
เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ก็วันนี้ก็จะเอา ทั้งสวน
ครับแล้วมีคนอยากโทรสั่งจองนี่สามารถติดต่อได้ช่องทางไหน
ทั้งหมด ก็ช่องทาง เบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับ
ที่ว่าเนี่ยเบอร์
ศูนย์อะไร
0649766311
ครับลุงเสมียนเนาะ
ครับ
นี่โทรมาสั่งจองล่วงหน้าได้ว่าตอนนี้หนูจะเข้าสวนแล้วก็สอบถามไอสอบถามเส้นทางว่าจะเข้าสวนเนาะครับเนาะ
ได้ ครับครับก็หน้าบ้านโคกลำดวนนะครับ
นี่ ครับ
หน้าโรงเรียนเข้าฟ้ามือ
จากพิกัดมาเลย
จับพิกัดมาออกจากหมู่บ้านมาก็ประมาณกิโลเศษ
ครับ
ถึงสวน
ครับแล้วมีคนเขาถามสวนลุงนี่มันมีกิ่งข้างกิ่งกระโดงแนะนำวิธีหน่อยครับว่าที่คนเขาอยากปลูกใหม่เขาจะเอากิ่งข้างกิ่งกระโดงหรือแนะนำแบบไหน
มันดีทั้งคู่แหละครับ
ครับแล้ว กิ่งข้างกิ่งกระโดงจะเป็นแบบไหนครับลุง
คือมันจะออกลูกก่อนเขาหน่อยหนึ่งไอ้เรื่องเนี้ยกิ่งข้างกิ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
มันจะออกลูก ไวกว่าหรือมันจะยังไงไม่รู้นะแต่ผมเองผมก็ ทำตามนั้นไม่เห็นมันออกพร้อมกันหมดอ่ะ
บ่
แต่มันมีคือว่ามันต้นสวย
ครับ
กับต้นไม่สวยตรงกิ่งกระโดงมันก็จะตรงเนาะ
ครับ
กิ่งข้างมันก็จะออกแผ่สาขามันก็สวยงาม
อ๋อ
มันก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
ลักษณะกิ่งกระโดงนี่มันจะเป็นขึ้น
ครับ ขึ้นตรงโดอ่ะ
โด่งๆเลยบ่
ครับมันก็ไม่ค่อยมีกิ่ง
กิ่งอ๋อ
คือมันกิ่งมันน้อย
ครับเหมือนต้นสนต้นอะไรแบบนี้บ่
ใช่ใช่ มันเองมันก็ดีทั้งคู่นะครับถ้าว่าไปนะ
ครับ ครับแล้วกิ่งข้างนี่ต้นมันจะออกซ้ายขวาบ่เป็นข้าง
ซ้ายขวาครับกิ่งข้างมันก็ออกสวยงามอ่ะ
อ๋อ แล้วสวนของลุงนี่ปลูกกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดง
ทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่างเลยบ่
ครับผม
โอ้
ทั้งสองอย่าง
โดกทั้งคู่ไหมล่ะ
เหมือนกันหมดเลยครับ
<laughs>
ไม่เห็นห่างกันเลย
ครับ
เหมือนกัน
ปลูกเหมือนกันเนาะ
ครับแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่า
ครับ
ความสวยงาม บางทีอีกอย่างหนึ่งก็ต้น
อ๋อ
มันจะแผ่กิ่งไวพวกเนี้ย
ครับ
ครับกิ่งข้างมันจะออกไวกิ่งข้างมันจะออก กิ่งสวย
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
ไอ้พาไปดูหน่อยครับตัวไหนกิ่งข้างกิ่งกระโดงลุงจำได้ไหม
ไอ้ตรงนี้มันเหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้แล้วมันโตไปหมดแล้ว
บ่ อ๋อนี่สมมุติว่าตัวนี้เหรอลุง
ครับ คล้ายๆมันเนี่ยมัน
อันนี้กิ่งข้าง
ครับนี่คล้ายๆอย่างนี้แหละ
มันจะออก ข้างซ้ายขวาซ้ายขวาบ่
ใช่ ไอ้กระโดงมันก็
อ๋อ เหมือนกัน
มันโตไปมันก็แตกเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ๋อเห็นเขาว่ากิ่งกระโดงนี่มันจะออกสี่ห้าข้างแบบนี้เนาะ
มันแตกเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ ไอ้กิ่งนี่แหละมันจะออกมัน ก็ออกไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละ
โอ้
ครับ ผมก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามัน เวลามันออกลูกมันก็ออกพร้อมๆกันแหละ
ครับ
แต่ทีนี้มันการรักษาเนาะการดูแลเท่านั้นแหละ
อ๋อครับ
มันสวยงามเฉยๆช่วงเขาเพาะปลูกมาเนี่ยมันสวย
ครับ ครับ
ครับกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงมันจะผิดกัน
ครับ
คือความสวยงามมันแตกต่างกัน
ครับ
แต่ถ้ามีลูก ไวไหมมันก็แต่ว่าไวเนี่ยผมก็ว่ามันเท่าๆกันแหละ
ครับ
ไม่เกินปีหนึ่ง
ครับ
ผิดกันหรือไม่งั้นก็ปีเดียวกัน
อ๋อ
มันไม่ประมาณนั้นเลยครับ
<laughs> นี่เนาะ
ครับ
ถ้าทุกคนเพิ่นอยากได้กิ่งพันธุ์เนาะครับนี่คุณลุงก็ให้คำแนะนำแล้วเนาะ
มันได้ ครับมันได้ทั้งคู่แหละ
ได้ทั้งคู่
ครับได้ทั้งคู่แต่ที่กิ่งข้างเนี่ยมัน อาจจะแพงหน่อยแพงกว่ากันประมาณ10
ครับ
บาท20 บาทประมาณนั้น
ครับ
แต่มันความสวยงามถ้าปลูกมันเกิดแล้วมันจะสวย มันจะแตกเป็นพุ่มเป็นอะไร
อืม
ก่อนเขา
ครับ
ครับ
นี่แหละ
เป็นงั้น
คุณลุงเลยให้แนะคำแนะนำของทุกคนเนาะครับที่อยากปลูกทุเรียนมือใหม่เนาะ
ครับ ครับ
นี่กิ่งข้างกิ่งกระโดงตัวไหนดีคือกันเนาะครับเนาะ
ครับมันดีเท่ากันแหละแต่นี่ว่ามันความสวยงามก็คือกิ่ง
ครับ
ข้างแหละมันไอเนี่ยมันดี
กิ่งข้างดีกว่าเนาะ
ครับมันความสวยงามเฉยๆ
อ๋อ ครับ
แต่มันออกลูกมันก็ออกพร้อมกันแหละครับ
<laughs>
ออกพร้อมกันครับ
ครับ
มันไม่ผิดกันหรอก
ครับแล้วตอนนี้ลุงจะตัดตอนไหน
เดี๋ยวอีกสักพักนะครับประมาณเดี๋ยว ประมาณ9 โมงนี่แหละ
ครับครับ
9 โมงเช้านี่แหละ
ครับ
จะตัดวันนี้
รอลูกค้ามาก่อนบ่
ครับพอดีเขาจะมาจากสังขะด้วยแล้วก็จาก สิขอ
ครับมาดูงานด้วย
เดินทางมาแล้วดู แล้วก็ให้เขามาดู
ครับ
งานก่อน
ก็จะตัดเลย
เดี๋ยวจะหาว่าเราว่าเอาทุเรียนที่ไหนมาหรือเปล่า
ครับ เออ
ทีนี้ก็ให้เห็นกับตาว่าทุเรียนที่นี่จริงๆ
ครับ
ครับ ที่ไม่กล้าตัดกองเอาไว้ เพราะว่ากลัวเขาว่าเราไปเอาทุเรียนตลาดมาขาย
<laughs> อ๋ออยากให้เขามาดูก่อน
<laughs> ให้เขามาดูให้มันเห็นกับดูให้เขาเห็นกับตาว่ามันเป็นจริงไหม
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราเอามากองไว้ปุ๊บเอ้ยลุงนี่มันไม่ใช่ทุเรียนลุงมั่งอะไรมั่งอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาทุเรียนตลาดมาขายอะไรทำนองเนี้ยครับ
ครับแล้วที่เขาว่ามีคนจะเหมาสวนทุเรียนลุงนี่เหมาหมดลูกนี่ที่แรกลุงไม่ขายใช่ไหม
ไม่ขายเพราะว่าเราเอาไว้ให้พี่น้องชาวบ้านเราอยู่ระดับใกล้เคียง
กิน
ได้มาชิมรส มากิน มาลองดูก่อน
ครับ
เพราะว่าเป็นปีนี้มันเป็นปีที่สอง
ครับ
คือปีแรกมันก็ได้น้อยคนแต่ปีนี้มันก็ขยาย ไปใน
วงกว้าง
วงการกว้างหน่อย
ครับ
ครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
ครับแต่ปีหน้าก็น่าจะ กว้างกว่านี้อีกเยอะ
อ๋อครับ
ครับ เพราะเราต้องทำคุณภาพณตรงนี้เราไม่เอาทุเรียนที่ไหนมา เปะปนกับทุเรียนของเรา
ครับครับ
ของเราดีก็คือว่าดีถ้าไม่ดีก็ให้เขาติชมเอา
ครับ
ครับ เราจะได้ปรับปรุง
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นครับ
ครับถ้าเราจะขายตอนนั้นเป็นก้อนเราก็ได้เงินเป็นก้อนแต่เราไม่ขาย
ใช่ใช่ได้เป็นก้อนครับได้เป็นก้อนแต่เราไม่ขาย
เราไม่ขาย
ครับพอเรา
เราอยาก ให้พี่น้องเราได้กิน
อยากให้พี่น้องได้ชิมรส
โอ
ก่อนครับ
้
มันเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวของผมที่สั่งไว้เนี่ยเดี๋ยวจะพาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ครับครับวันนี้พาดูได้ครับ
พาดูได้ว่า
ครับ
เนื้อจะเป็นอะไรสีอะไรรสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะ
ใช่ใช่ ครับนี่แหละ
ครับ ตอนนี้เราขายอยู่หน้าสวนกิโลเท่าไหร่ครับนี่
150 120ครับ
อ๋อมีสองราคาบ่
ครับตอนนี้มี150กับ120
ครับ
สองราคา
อ้าว120เป็นแบบไหน
คือมันจะตกไซส์หน่อยครับ
อ๋อ
คือมันจะตกไซส์อยู่
ตกไซส์แบบนี้บ่
ครับประมาณนี้ครับ
โอ้โห
เนี่ยตกไซส์หน่อย
นี่นะกิโล120
ครับ
อู้นี่
120
อุ้ยนั่น
ตกไซส์หน่อย
ตกใส่หน่วยมันบ่งาม
หน่วยไม่ค่อยงาม
ไม่ค่อยเสีย
ครับ
อ๋อนี่อู้120พอซื้อได้นี่เนาะ
คือ ครับ แต่เนื้อ ในมันดี
เนื้อก็ เนื้อมันกันไหมล่ะ
เหมือนกันครับเหมือนกันเป๊ะ
<laughs> เอาแล้วแบบไหนล่ะกิโล150
เนี่ย อ๋อก็
เนื้อ
มันมีเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับโอ้นี่บ่150
ครับเนี่ย
โอ
มันมีทุก
้ ภูใหญ่
ภูเลยเนี่ยดูครับในอย่างเงี้ย
โอ้
ครับมันก็เราคัดไซส์เอาครับ
ครับ
ก็ดูอันไหนที่ว่าพอสมดุลกับ เนื้อผ้าตามเนื้อผ้านะเนาะ
ครับครับ
อันไหนมัน
ไม่สวย
อันไหนไม่สวยหน่อยแล้วก็
ลดราคา
ลดราคาให้ กันกินไป
นี่แหละ ลูกค้า <laughs> ลูกค้าอยากได้ลาดำไม่มีเปล่า
ก็ หลาดำไม่มีเลย
<laughs>
ผมปล่อยธรรมชาติได้ไม่มี ครับ
ผมก็ได้สั่งทุเรียนไว้เนาะครับนี่ให้คุณลุงเพิ่นพาให้เบิ่งเนาะนี่
อันนี้จากต้นเลยนะ
นี่สดจากต้นเลยเนาะเอา
ลองดูไหมครับพี่น้องเอาลองดูนะครับ
เอานี่
เดี๋ยวผมจะพาให้ดูเด้อ
ครับนี่
ทุเรียนลุง
เสมียน
ครับ
อำเภอศรีขอเนาะว่าจะมีรสชาติจังไดเปลือกบางบ่สีจะงามบ่เนาะ
ครับ
นี่
นี่ผมจะ ฉีกให้ดูนะครับ
ครับ
ครับนี่
นี่วิธีการผ่า
เอา ลองดู
ครับ
ภูนี้ก่อนเนาะ
เอาลองดูก่อน
ลองดูภูนี้ก่อนครับ พี่น้อง
โอ้
เปลือกบาง
โอ้โห
ดูเนื้อ
เอารอชมอู้
ครับผม
เอา ลุ้นโอ้โห
อะเนี้ย
โอ้สวยอยู่
สวยสวยสวย
ครับ
นี่ เอา
แห้งครับ
แห้งเนื้อแห้ง
เนื้อดี
โอ้กำลังกรอบพอดี
ดูได้แล้ว
พอดีมั้ง
พอดีพอดีพี่
พอดีเลยกรอบ
พอดีพอดี
กำลังดี
ครับเนี่ย
นี่ เอาชิมเบิ้ง
อันนี้อีกภูหนึ่ง
เอา ชิมเบิ้งไปจะได้ <laughs> ไปจะได้
อืม แซ่บ
แซ่บ หอมบ่ หอม
อืม
หวาน
หวาน
มัน อ๋อหอมแห้งบ่
ก็ไม่เลย
เอาก็เละพอดีตัวเนาะแม่นบ่ วูกำลังแสบเลย วูสีงามแห้ง
กำลังเนี่ย
ลังสวย ถ้าตอนนี้พี่น้องสามารถมาได้เลยนี่เนาะอู้
ครับนี่ดูได้เลยครับนี่
อู้ นี่
เนื้อ
โอ้โห
เหลืองจริง
โอ้โหสวยตัวนี้
ๆมักเลยเนี่ยดูครับนี่
นี่ นี่ยังงามเลย
ของแท้นะครับมาจากสวนจริงๆนี่ครับ
ของแท้แน่นอน อู้เก็บจากต้น
ครับ เก็บจากต้นเลย
โอ้นี่ เนื้อไก่ฉีกกำลังสวย
ครับ
เนาะ
นี่
อู้
<laughs>
<laughs> สวยมากสวยมาก
เอาลอง
เอา
ลองไอ้
ลุง
เอาตัว
เอาลองชิม
อ่ะ
<laughs> นี่
คนละ
ละพู
พู
เอา
เธอเอานี่
ตอนนี้
ครับนี่เอาลองชิม
เอาลอง
ครับ
ครับไปจะได้เนี่ยพี่
ของโคกลำดวน
นุ่มนุ่มครับ
นุ่ม
อร่อยไหมครับ
อ๋อ
นุ่มๆกรอบๆ
เอานี่แหละ
นุ่มๆกรอบๆโอ้
ของแท้
นั่น
ชอบเจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดูเม็ดให้ดูเม็ดหน่อย
ไหน เอาพี่เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
อร่อยป่ะ อ๋อ
บอกนี่เนื้อแห้ง
ไม่แพ้ ทุเรียนภูเขาทองภูเขาไฟ
ครับ
รสชาติเหมือนกันเลย
หวาน
หวาน หอมเม็ดน้อยเม็ดรีบ
เม็ดรีบ ไม่มีเม็ดด้วย
นั่นอุ้ยอันนี้แกะเม็ดให้ดูหน่อย
เก็บเม็ดด้วยนะ ดู
โอ้มีแต่เนื้อ
นี่เนื้อเลยครับนี่
โอ้
นี่เอาเดี๋ยว
โอ้
ดูได้เลยครับ
โอ้
นี่ครับ เม็ดอยู่ประมาณนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เม็ดรีบ
ครับดูทางนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ย
นี่
ขนาดภูใหญ่เรื่องเม็ด นิ้วก้อย
<laughs> โอ้
นี่
อ้าวนั่น <laughs> โอ้พอซื้ออยู่อ้าวลุงไอ้ลูกไม่สวยนี่กิโลเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้อย่างนี้120ครับ
ครับ120
จาก150
ครับ
120ครับ
มีสองราคาเนาะ
สองราคาครับ
เอาครับพี่น้อง
ครับดูได้เลยครับ
ที่เขามาซื้อก็สามารถเขามาซื้อได้เนาะ
เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้คนอื่นเขากินทีหลังเผื่อใครจะได้มาชิมอันนี้เราได้ชิมกันแล้วมั้ย
อ๋อ ครับ
ครับ
รสชาติอร่อย
ครับอร่อยไหม
นั่น
ครับผมนี่ ทุเรียนศีขรภูมิครับ
โอ้ทุเรียนศีขรภูมินี่
อันนี้บ้านโคกลำดวน
ครับ
ของแท้แน่นอน 100% เนื้อแห้ง
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจเนาะครับ
ครับ
อยากซื้ออยากหาอยากสั่งจองก็สามารถโทรสอบถามคุณลุงได้เนาะครับ
ครับ
Facebook คุณลุงเสมียนสิงหขสิทธิ์เนาะครับนี่มื้อนี้เพิ่นตัดจะหมดเลยเนาะทุกคน
ครับ ครับผม หมดเลยครับวันนี้ผมจะตัดโละหมดเลยครับ
ครับ
ก็ไม่มีแล้ว ก็คงน่าจะประมาณวันสุดท้ายแล้ววันนี้
นะ
ครับผม
นี่
นั่นน่ะลองตากล้อง ชิมเบิ้ง
เอา นี่เดี๋ยวผมจะลองชิมมึงเนาะนี่ทุกคน
เอาลองเลยลองเลย
นี่
เอาพาตรงนี้ดิ
มันจะเป็นจังได เอาผ่าดู
พาให้มันพาดูเม็ดมัน นี่ อาญะ
โอ้โห
เบิ้งตีล่ะนี่
โอ้
ไม่รีบอ่ะ
เม็ดลีบ
ครับเบิ้ง
เบิ่ง <laughs> เนื้อเยอะมากอู้
อันนี้เรียกเปลือกบางไหมคุณ
ฮะ
เปลือกบาง
เปลือกบางไหม
เปลือกบางครับ
เปลือกบางเลยเนาะ
เปลือกบางเนาะ
บางมากเลย
นี่
อืม
ก็ดูเนี่ยดูเนี่ย ประมาณ2 เซน3 เซนเองอันนี้มันไม่ใช่เนี่ย
ครับเดี๋ยวผมจะลองกินบ้างเนาะ
ครับ
เปลือกมันเนี่ย
ได้ใช่
ข้างเปลือกข้าง ครับนี่ก็ดูเปลือกข้างเนี่ย
ดู
ครับ ถ้ามันสุกมากกว่านี้เนื้อ มันยิ่งบางกว่านี้อีก
อ๋อ
กัดไปคำแรกเนาะครับทุกคน
ครับ
มัน หอมขึ้นจมูกนิดๆแล้วก็หวานน้ำนะนี่
เนี่ย
โอ้ทุเรียนรสชาติลุงเนี่ยสวนลุงคือว่าสุดยอดแซ่บอร่อยหอมนี่
ของในสวนเลย นี่ยังลูกเนี่ยยังลูกนี่เนี่ยแน่นอนเลยเนี่ย
<laughs> มันน้ำ <laughs> อันนี้ของผมจองแล้ว3 โล
เนี่ยกินได้เลยนะเนี่ย ได้เลยเนี่ย
<laughs> นี่ ตัวนี้ 3 โล 450 ตัวนี้ลูกงาม
อันนี้ จะกรอบกว่านี่หน่อย 410เอาแค่300เองเนี่ย
300นี่คุณลุงเกลด <laughs> เกลดให้ผม
ลดให้
<laughs> นี่นะครับนี่ทุกคน
แล้วก็ลองกินดูเอา
ครับครับว่าอร่อยแล้ว
ผู้ใดมาอีก
ไป
ครับนี่
ได้ยินเสียง
ลุงได้ตัดแล้วเนาะครับนี่
ครับตัดแล้วครับ
อ่ะตัดเลย
อู้หนึ่งสอง
ครับ
ตัดแล้วครับ
สามสี่ห้า
อู้ มีแต่ลูกสวยๆนี่
ครับ
ส่วนตัวนี้กิโลละ150นี่
ครับ มันเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกแยะเราออกโล150 โล ตัวไหนไอ้
บันได
บันไดอยู่ไหนวะ
ไม่เอาแล้ว งอน
ขึ้นแบบง่ายๆเลยไม่ต้องใช้สตันแมน
ครับ
นี่
นี่
ลูกนั้นละสวย
เอา
แก่หมดแล้ว
ลุงบอกเอากระสอบมาให้เขาลองฮึบ
แกะหมดแล้ว
มันไม่มี
เอาช่วยจับหน่อยอู้ตัวนี้น่าจะเป็นพันเนาะ
คนเขาทำไม่เป็นไม่ได้หรอก ไม่หรอก
บ่ถึง4 โลบ่5
อันนี้
โลบ่ไอ้
4 โล
5 โล
6 โล
มัน
6โล
ไอคนเขาทำแบบนั้นทำไม่เป็นนะ
เขาว่าประมาณ 4 โลกว่าเกือบ5 โลนะ
เอ๊ะลุงวันนั้นทำไมโอ้นี่ตัวนี้น่าจะเป็นพันวันนั้น9 โลเอ้ย900เนาะ6 โล
ครับอันนั้นเยอะ
อู้ตัวนี้ใหญ่แฮะ
โอ้ยสวย
อันนี้สวยเขาชอบอันนี้
นี่เอาตัวนี้นี่งาม
นี่แหละนี่เอา
นี่อู้มีแตัวดวงงาม
ไปกินได้ไหมทีเนี้ย
เออ
อะไรแป้งบอก
จ้ะ
เนี่ย
นั่นลุงเลือกไงแล้ว
เองมาวันนั้น เอาไปยังไม่สุกก็นี่เนี่ยสุกแล้วนี่เ
แมน
นี่
ห็นไหม
ตัวนี้
เขาอยากกินหมู
ก็นี่ตัดวันเดียวกันกับที่เองเอาไปเองเนี่ย
แมน
นี่ตัดนี่ที่กินเมื่อกี้เนี่ย
เขาต้องเคาะเบิ้งเนาะทุเรียนมันแก่จัดหมดแล้วเขาต้องเช็คเอง
อันนี้กำลังได้เลยนี่
เขา ก็ตัดวันเดียวกันกับ วันที่
วันพฤหัสบ่ลุงที่เขามาเนาะ วันพฤหัสหรือวันยังนี่เลย
มันเข้า 3 วันแล้ว
นี่น้อยๆนี่โอ้ยนี่
โอ้อันนี้20 บาทลุง20 20แล้วนี่
20 20บ่มา20เอาเองเนาะ
20
ของ
โอ้
ไอ้เจ้าของ
เฮ้ยอุ้ยเอา โอ้มันหนักโคตร
โอ้ย ครับ
เอา
ตัวไปไหนวะตัว
มีแต่ หวีเอ้ยมีแต่ผู้งามๆใดของลุงเมียนี่
ครับเสร็จอู้ หนึ่งต้นได้จักลูกวะ
อันนี้เอาไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
2 4 6 6 7ลูก
6-7 ลูกนี่โอ้
7ลูกก็ลูกหน่อย
ตกข้างล่างบ่แม่น
ของเจ็บฝนข้างล่างต้นที่เขาเอาไปมันสิสุกมือใดล่ะลุง
3 คืน วันเดียวกันกับ ของเต๋าแหละ
ต้นนี้ก็งามได้
วันที่ผมมาบ่
วันเดียวกันน่ะที่วันมาน่ะ
ครับ
วันมาน่ะ วันเดียวกันเลย วันนี้ผมจะตัดหมดแล้วนะครับ พี่น้องเอ๋ย
เอาแล้วป่าไปใส่มือนี่
ป้าไปทำ ไปกรีดหน้า
หน้ายาง
ทำหน้ายาง
โห
หมดแดงด้วยเหรอ
นี่
วันนี้คุณลุงจะตัดหมดสวนแล้วนะเนาะใครอยากมาเก็บมากิน
ครับวันนี้ หมดสวนนะครับ
มาเลือกได้นะที่สวน
มานั่งกินแต่ตนเด้อข่อยสิกินน้ำผู้ใดอยากมากินแต่ตนมากินเด้อข่อยทาอยู่
<laughs> นั่น
ได้ชิมแล้วนะ
ได้ชิมแล้ว
ชิมแล้ว
แซ่บ
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> โอ้ เอา
ไกลบ่ล่ะ
ถ้าให้เขาเอากระสอบมันเขาทำไม่รับไม่เป็นไม่ได้
อ๋อ
ต้องก่อน
มันต้องฝึก
โอ้ตรงนี้เลยต้องมีบ่ต้องใส่
โอ้โหลูกนี้ใหญ่มากนี่ ประมาณกี่โล
3 โล 4 โลนะ
บ่
ครับ
โอ้โห บ่เริ่มเทิมเลยนี่
บอกว่า มดแดงมันเจาะ ใช่ใช่ใช่มดแดงมันเจาะลุงก่อน
โอ้ เข่งที่สองแล้วนี่ ตอนนี้คุณลุงเพิ่นได้ตัดมาเกือบหมดแล้วนะครับเหลืออยู่ที่สวนประมาณ22ลูกนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นราคาเท่าไหร่ครับลุง
150ครับ
150บ่
เนี่ยครับ
อ๋อตัวนี้150 พังพี่เด้
เบอร์ อันไหน120ครับ
ตัวนี้120บ่
ครับ
อ๋อนี่120เนาะครับทุกคนนี่
ครับ เนี่ย
120นี่ลูกกับ
มีแต่
บ่อไข่ใหญ่
สวยๆนะครับ
สวยๆนี่แบบนี้เนาะครับนี่หู
ดูโอ้ ครับ
ตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมบ่
ครับ
150นี่ลูกงามๆแบบนี้เนาะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้คุณลุงพาให้เบิ่งเนาะนี่ของผมที่สร้างไว้เนาะนี่อ่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาเบิง
พาเบิ่งก่อนว่าเนื้อมันจะเป็นทรงแบบใดงามบ่สีจะงามบ่เนาะครับทุกคน
อันนี้แบบกรอบหน่อยนะ
กรอบกรอบนอกนุ่มในบ่
ครับอันนี้กรอบนุ่มใน
ตัวนี้เกรดพรีเมียม ทุเรียนเนื้อหนึ่งบ่นี่
ครับ
เนื้อหนึ่ง โอ้โห รอชมนะครับทุกคนนี่ พี่น้องอยากได้ก็มาซื้ออยู่สวนใดเนาะสวนลุงเสมียน พิกัดอยู่ที่บ้านโคกลำดวนอำเภอ ศรีขอเฮาเนาะ
ครับ
นี่จังหวัดสุรินทร์เฮามีสวนทุเรียนกินแล้วบ่ต้องไปไกลเนาะครับ
อันนี้ก็กรอบหน่อย
โอ้โหอ้าว
อันนี้แบบกรอบหน่อย
กรอบหน่อย
ครับไม่ ยังไม่เต็มที่หรอกอันนั้น
อ่ะ
พรุ่งนี้แหละได้
พอดีพอดี
พรุ่งนี้ไอ้นั้น
เอารอชม โอ้
วับ
โอ้
ครับ
โอ้ตัวนี้สีสวยเนาะครับทุกคนนี่
นี่ <laughs>
โอ้โหพอดีเลยตัวนี้คุณลุง
ดีเนี่ย
นี่เนื้อสีทอง
เออทองนั่น
โอ้กำลังงามเลย โอ้ ตัวนี้เนื้อไก่ฉีกนอกกรอบนอกนุ่มใน
เนี่ย
โอ้โห
เกือบเลยเนี่ย
นี่นะครับสวนลุงเสมียนถ้าพี่น้องอยากได้มาซื้ออยู่สวนสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนเนาะครับคุณลุง
ครับก็ติด ก็ช่องทางอัน อยู่อันนี้นะเนาะไอ เบอร์โทรเนาะ
เฟซ เบอร์โทร
ก็
ครับ ครับ
0649766311นะครับ
311
ครับผม
แล้วเฟซบุ๊กดิ เฟซบุ๊ก
ก็
เสมี
อะไรวะเสมียนความไปเนาะ
ยนสิงหากสิทธิ์
เสมียนงานกสิทธิ์เสมียนงานกสิทธิ์ นี่
นี่น้องครับทุกคนถ้าทุกคนอยากได้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ช่องทางนี้เนาะหรือโทรมาสั่งจองล่วงหน้าก็ได้เนาะครับทุกคนนี่ทุเรียนหมอนทอง
ครับนี่ ครับ
อำเภอศรีขอเราเนาะครับทุกคนสำหรับผมกับผมยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ